อย่างอันนี้ก็ใช้หยักบนหยักล่างไม่ได้ทำไมล่ะ
ไม่ได้
เส้นนี้ slash
ทำไมเหมือนเดิม
แล้วเส้นนี้ก็ slash อีก เออ เห็นป่ะ เออ ถ้าจะใช้ได้มันต้อง slash สลับกับ back slash อันนี้มัน slash ทั้งคู่เลยนะครับ อ่ะ ก็ วิธีที่หนึ่ง ลาก ตึกเข้าไปนี่ พอลากไปแล้วเนี่ย มันก็จะเกิดมุม เออ มันก็เกิดมุมตรงนี้ใช่ไหมครับ เออ
เรา
ตรงนี้ดีกว่า อ่า อันนี้เป็นร้อยสิบสองนะครับ ร้อยสิบสองเพราะมุมแย้งครับ แล้วก็เข้าทฤษฎีรองเท้าแตะได้เลยใช่ไหมดูออกป่ะดูออกป่ะ ว่าตรงไหนที่เป็นรองเท้าแตะ อ่ะครูว่าเฉพาะส่วนที่เป็นรองเท้าแตะเลยนะ ส่วนที่เป็นรองเท้าแตะเลยถึงแค่ตรงนี้ x ร้อยสิบสอง แล้วก็ x ร้อยสิบสองรวมกันแล้วกลายเป็นร้อยห้าสิบเห็นไหมครับ เออ x บวกร้อยสิบสองเท่ากับร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบลบร้อยสิบสอง ก็สามสิบแปดจบ จ้ะขอบคุณค่ะ นี่ก็วิธีที่หนึ่งนะครับนะ เดี๋ยวก็มาดูวิธีที่สองกันต่อเนาะ วิธีที่หนึ่ง รองเท้าแตะ อ่ะโอเคมา วิธีที่สองคือ ลากเส้นขนานให้ผ่านจุดยอดมุม ยอดมุมตรงนี้นะครับ เราจะลากเส้นขนานให้ผ่านมันนะครับ โอ้ดูขนานขนาน ก็ครูก็ไม่ได้จะเปลี่ยนอะไร แต่มันลากแล้วมันมันยังไม่ มันยังลากมัน ลากแล้วมันยังไม่ได้ มันยังไม่โดนอย่างใจ อืม ลากกี่รอบแล้วเนี่ย <laughs> อะโอเคเอาเอาละเอาละ ไม่สนละ <laughs> อะถือว่าขนาดแล้วกัน เห็นนะครับ วิธีที่สองลากเส้นขนานให้ผ่านจุดยอดมุมนะครับ วิธีที่สอง พอลากแล้วเนี่ย มันก็เกิดการแบ่งมุมเจ้าร้อยห้าสิบออกเป็นมุมนี้เท่ากับ x เพราะมุมแย้ง เป็น x เพราะมุมแย้ง ในขณะที่ ตรงนี้ก็จะเป็นร้อยสิบสองเพราะมุมแย้งเหมือนกัน ดูออกไหมครับ เพราะฉะนั้นร้อยห้าสิบถูกแบ่งเป็นร้อยสิบสองกับ x ครับ จึงเขียนสมการได้ว่า ร้อยห้าสิบ นะครับ เท่ากับร้อยสิบสองบวก x เอ้ย อ่า x บวกกับร้อยสิบสองเท่ากับร้อยห้าสิบ เออ อะไรนะ เขียนว่า ไปทีที่ร้อยห้าสิบ เท่ากับ อ๋อโอเคโอเคครับ